สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ แม่หม่องกวัก เครื่องรางด้านโภคทรัพย์ของพระอาจารย์ประสูติ ทำความรู้จักเครื่องรางด้านเงินทองแม่หม่องกวัก เด่นด้านเมตตาเสน่หาโภคทรัพย์ พระอาจารย์ประสูติผู้เสก ตามตำราหลวงพ่อชื่น วัดทุ่งชน วัดถ้ำพระพุทธโกสี วัดในเตา อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง เป็นตักศิลารวบรวมสรรพวิชาด้านไสยเวท โดยมีพระอาจารย์ประสูติ ปิยธัมโม เจ้าอาวาสผู้สืบสายวิชามาจากพ่อท่านแสง อดีตเจ้าอาวาส ซึ่งเป็นเกจิอาจารย์ที่ได้รับความนับถือในอดีต เป็นศูนย์รวมจิตใจ พระอาจารย์ประสูติท่านได้จัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นต่างๆ โดยเฉพาะเสือนอนกินเป็นสิ่งในวัตถุมงคลเด่น รวมทั้งยังมีเจ็ดนารีพันหลัก เครื่องสายเสน่ห์ที่หลายคนที่มีความศรัทธาต่างจับจองบูชานำไปติดตัวด้วยความเชื่อในพุทธาคม นอกเหนือจากเครื่องรางวัตถุมงคลต่างๆ ที่มีประสบการณ์แล้ว ยังมีอีกหนึ่งเครื่องรางที่มีการพูดถึงนั่นคือแม่หม่องกวัก สำหรับแม่หม่องกวักนั้นเป็นเครื่องรางที่จัดสร้างจากตำราหลวงพ่อชื่น วัดทุ่งชน จังหวัดตรัง เครื่องรางในตำนานของภาคใต้ที่มีอิทธิคุณเด่นในด้านค้าขายเป็นเลิศ ตลอดถึงโภคทรัพย์ เมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ และถือได้ว่าเป็นยอดตุ๊กตาไม้แกะอันดับหนึ่งของภาคใต้ในตำนานเลยทีเดียว ในปัจจุบันนี้แม่หม่องกวักของหลวงพ่อชื่น วัดทุ่งชน หาชมของแท้ได้ยากยิ่ง ทางด้านสายานุศิษย์ผู้ศรัทธาจึงมุ่งหน้ากันมาสู่ที่วัดในเตา เพราะพระอาจารย์ประสูติท่านได้สืบทอดวิชาสายตรงมาอย่างครบถ้วน และแม่หม่องกวักของท่านทุกรุ่นที่สร้างขึ้นมาล้วนแต่เกิดประสบการณ์เข้มขลัง เช่นเดียวกันไม่แตกต่างจากในอดีตเลย เครื่องรางที่เด่นในด้านค้าขายเป็นเลิศตลอดถึงโภคทรัพย์และมหาเสน่ห์ หากใครได้นำไปบูชาจะมีเสน่ห์ต่อผู้คนทั้งปวง สมัยก่อนใครอยากที่จะมีคู่ครอง ต้องไปหาหม่องกวักมาบูชา ซึ่งได้ผลแทบทุกรายไป ยากนักในการหาเครื่องรางที่จะมีคุณเมตตามหาเสน่ห์ และโภคทรัพย์พร้อมกัน ดังนั้นแม่หม่องกวัก พระคาถาบูชาแม่หม่องกวัก โอมปู่เจ้าเขาเขียว มีลูกคนเดียวชื่อว่าหม่องกวัก หญิงเห็นหญิงรัก ชายเห็นชายหลง โอม เทิบเทิบ มหาเทิบเทิบ สัพเพเทิบเทิบ สวาหะ นะชะงี โมเลหา พุทธไม่เห็นหน้า ทาอยู่มิได้ ยะร้องให้มาหากู ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ